พี่น้อง คลิปนี้มาให้กำลังใจอ้ายปอยฝ้าย มาลัยพรเด้อ ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะ จั่งใดจั่งเมนว่า ปอยฝ้าย มาลัยพรเนี่ย ปอยฝ้ายเนี่ย ร้องจนคอแตกก็ได้แค่นั้นล่ะ หมดสมัยหมดยุคของปอยฝ้ายแล้ว เธอบ่ฮู้จักติ ไปคอมเมนต์จั่งซั้น เธอไม่รู้เหรอ ปอยฝ้าย มาลัยพรเนี่ย เขาเป็นหมอลำในตำนานเลยนะ เป็นหมอลำยุคแรกๆ ของการอัดแผ่นขาย แล้วเป็นพระเอกหมอลำที่มีความสามารถ บ่ว่าสิเล่นตลกหรือเล่นดนตรี แล้วก็ร้องลำที่เป็นสังวาสเฉพาะ แม้แต่เด็กวัยรุ่นทุกวันเนี้ย เด็กหมอลำ พระเอกหมอลำทุกวันเนี้ย ไม่มีใครลำได้เหมือนปอยฝ้าย จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น เซฟอ้ายปอยฝ้ายเด้อ ให้กำลังใจอ้ายปอยฝ้ายเด้อ ปอยฝ้าย มาลัยพรเนี่ยเป็นตำนานเลยเด้ ลำสังวาสของที่ลาวลำเนี่ย เสียงอีสานเนี่ย คำพลอยหายใจสั่นเนี่ย แม้แต่หมอลำยุคใหม่เนี่ย เอามาลำเนี่ย ยังไม่สามารถลำได้เหมือนปอยฝ้ายสักคนเลยนะ แล้วเพลงที่แกสร้างผลงานไว้ เพลงดังๆ ทั้งนั้น หมอลำยุคนี้สมัยนี้ก็ยังเอามาใส่เอามาร้องกันเยอะแยะ แล้วเป็นตำนานคนหนึ่งน่ะ เป็นครูบาอาจารย์หมอลำก็ว่าได้เลยเด้ เพราะว่าลาวเป็น เขาเอิ้นว่ายุคหมอลำที่อัดแผ่นขายยุคแรกๆ เลย แล้วก็เป็นพระเอกหมอลำที่ลำเรื่องฮอยปานดำ ดังทะลุฟ้า ปีนั้นเป็นปีทอง ปี 44 45 นี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิด 43 44 45 นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ แล้วเป็นตำนานแบบยุคนั้นเนี่ย ทุกบ้านต้องมี VCD เสียงอีสานแหม เข้าใจบ่ แล้วเธอไปพูดแบบนั้น เธอฟังลำเป็นบ่ เธอฮู้จักตัวศิลปิน ฮู้จักประวัติ ฮู้จักที่ไปที่มาของเขาบ่ การที่เขาเอาอ้ายปอยฝ้ายขึ้นสู่เวทีนั่น ก็คือเอาผู้ที่เคยสร้างผลงาน สร้างตำนาน ขึ้นเวทีมาร้องลำให้คนได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากลาวห่างหายจากการร้องลำทำเพลงไปโดน คนที่เคยเห็นเคยเบิ่งนี่ ก็อยากฟังอยากเบิ่ง เขาก็จั่งเอาคนที่เคยเป็นศิลปินโด่งดังขึ้นเวทีกลับมาอีกครั้ง จั่งแสงอรุณจั่งซี้ จั่งปอยฝ้ายจั่งซี้ เขาเจ้าเป็นนางเอกเก่าที่เป็นตำนานแหม คันสิว่าลาวเฒ่าหมดยุคหมดสมัยนั่น พ่อใหญ่วีรพงษ์หังเฒ่า แม่นบ่ซั่น ขึ้นเวทีนี่คนฟ้อนฮึบๆ เพราะอะไร เฒ่าคุณภาพ เฒ่าคุณภาพ เฒ่าตำนาน เฒ่าที่สามารถถ่ายทอด ให้คนฟังแล้วเนี่ย ลุกขึ้นฟ้อนโดยพร้อมเพรียงกัน ก็คือพ่อใหญ่วีรพงษ์ออกมานี่ เสิร์ชลำเพลินออกมานี่ โอ้ย ฟังลำเป็นบ่เดี๋ยวนี้ ยังไปว่าจั่งซั้น ยังไปเม้นว่าจั่งซั้น คันสิติว่าเฒ่า แม่ใหญ่ฉวีวรรณน่ะ ทั้งเฒ่าคัก ศิลปินแห่งชาตินั่นน่ะ แต่เป็นหยังเพิ่นเฒ่า เป็นหยังเพิ่นมีคุณภาพ เพิ่นเฒ่าเป็นครูบาอาจารย์ พ่อครูแม่ครูหมอลำ ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมือง แบบนั้นเขาเอิ้นว่าปูชนียบุคคล ปูชนียบุคคล บุคคลที่ควรได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติ เอ้ย เธอ เกิด พ.ศ. ใดนี่ บ่ฮู้จักหยังไปหาคอมเมนต์จั่งซั้น อันไปเห็นแล้ว โอ้ย รู้สึก ป๊าด เซฟอ้ายปอยฝ้ายเด้อนี่เด้อ ให้กำลังใจอ้ายปอยฝ้ายเด้อ อย่าไปซ่ามันเด้อ อ้ายมันบ่ฮู้จักที่ไปที่มา เออ เขาเป็นศิลปินในตำนานเธอ ยุคนั้นผู้ใดสิสู้ปอยฝ้าย มาลัยพร ปี 44 45 เนี่ย ยุคนั้นโด่งดังเลย ตลกอกหักเนี่ย ดอกกระเจียวลืมทุ่ง ตลกอกหัก เบคแฮมอีสาน ชุดดำสปายแดง มือซอคนเศร้า แปดสองหนคนสองใจ กลอนลำมีแต่กลอนม่วนๆ เออ บ่ฮู้จักหีเต่าหีแลนแล้วไปคอมเมนต์ โอ้ย กูอยากประกอบซับหนังหน้าเอาเด้ คือสิดังโป๊ะดีแท้เนาะ